สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบรรการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบรการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์แปดประการนะครับคำสอนในพุทธศาสนานะครับ พวกเรานะครับนะเรียกว่าเกิดมาบนโลกใบนี้นะลืมตาตื่นขึ้นมาในทุกเช้านะตกเย็นก็ไปนอนตื่นเช้ามาก็ตื่นขึ้นมาอีกแล้วนะ ก็เห็นโลกใบนี้ข้างนอกมาเยอะนะเห็นเรื่องราวทาง ชีวิตอะเศรษฐกิจการเงินนะออกไปทำมาหากินนะครับมีครอบครัวนะดูแลลูกหลาน นะมีเพื่อนฝูงนะที่พูดคุยกันนะครับเห็นเรื่องราวความขัดแย้งนะของคน รอบตัวแล้วก็ของสังคมและของประเทศนะในโลกใบนี้นะแต่ถาม ตัวตนเองนะครับว่าเคยเห็นนะสงครามในจิตใจตัวเองไหมนะเราเคยเห็นสงครามความขัดแย้งข้างนอกมาเยอะละนะในขณะนี้ก็เห็นสงครามเยอะแยะไปหมดนะ คำถามคือเราเคยเห็นไอ้สงครามที่อยู่ในจิตใจเราไหมนะถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นก็แสดงว่านะเป็นไปได้สองอย่างนะก็คือเป็นผู้ที่ ไม่มีกิเลสละนะไม่มีกิเลสตัณหาละนะก็ เป็นผู้ที่มีอิสระนะเสรีภาพเพราะฉะนั้นใจก็เป็นอิสระเสรีภาพนะครับหรือประการหนึ่งก็คือนะถูกกิเลสตัณหานี่นะจับมาเป็นทาสมาตลอดเลยหรือว่าง่ายว่าตัวเราตกเป็นทาสนะของกิเลสตัณหานะมาอย่างเนิ่นนานแต่ไม่รู้ตัว นะเราเป็นลักษณะแบบไหน คือคนที่นะมองข้างนอกนะแต่ว่าไม่มองเข้าในจิตใจตัวเองเนี่ย นะก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย นะเขาเรียกว่าสนามรบที่ยิ่งใหญ่ นะระหว่างกิเลสกับธรรมะเนี่ย นะไม่ใช่ข้างนอกนะไม่ใช่อยู่ในวัด สนามรบนะที่สำคัญ นะแล้วก็ที่จะตัดสินกันนะครับว่าใครแพ้ชนะเนี่ยนะเหมือนสงครามข้างนอกเรามองเห็นเนี่ย มันก็คือพื้นที่ในจิตใจตัวเองนั่นเองนะใครที่ไม่เคยเห็น ก็แปลว่าเป็นได้สองอย่างตามที่ผมเล่าละก็คือท่านชนะศึกนะ ธรรมะชนะกิเลสนะท่านเป็นอิสระเสรีภาพและจิตท่านหลุดพ้น นะหรือว่าประการที่สองก็คือท่าน นะเอ่อไม่สู้มาเลยนะกิเลสตัณหานี่มันครอบงำจิตใจนะอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะไม่สู้มันเลยแต่ถ้าเกิดใครที่เคยเห็นนะสงครามในจิตใจตัวเองนะการสู้กันระหว่างกิเลสกับธรรมะนะเช่นบางครั้งเนี่ยนะเราอยากแต่สิ่งที่เราอยากเนี่ยมันผิดศีล บางทีเราไม่อยากนะสิ่งที่เราไม่อยากเนี่ยนะมันทำให้เราไปทำชั่วอย่างเงี้ยนะเราเคยที่จะต้องสู้กับจิตใจตัวเองไหมนะเขาเรียกว่าสู้กับ สิ่งที่มันเป็นสองฝ่าย นะคือฝ่ายดีกับฝ่ายชั่วเนี่ยที่เราเห็นเกิดปรากฏขึ้นมาในจิตใจแล้วอะนะฝ่ายกุศลกับอกุศลเนี่ย นะฝ่ายบุญกับฝ่ายบาปเนี่ยเราเคยเห็นไหมนะถ้าเกิดใครไม่เคยเห็นเนี่ยก็ เป็นไปได้สองอย่างที่ผมบอกแล้ว แต่เป็นแบบแรกนี่ก็เป็นพระอรหันต์นะจิตหลุดพ้นจิตสละนะถ้าเป็นแบบที่สองซะส่วนใหญ่มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่า พระพุทธเจ้าก็ได้ สอนไว้นะได้กล่าวกับพระนนท์ไว้ละนะว่าบุคคลในโลกส่วนใหญ่นะนะคนที่ จะเข้าใจธรรมะนะพระพุทธเจ้าอย่างลึกซึ้งเนี่ยมีแค่เขาวัวเขาโคนะคนที่ไม่เข้าใจลึกซึ้งเนี่ย นะมีเยอะเหมือนขนนะก็คือเปรียบเทียบเหมือนกับอริยชนนะกับ ปุถุชนนั่นเองนะโดยเฉพาะปุถุปุถุชนเนี่ยคือคนที่มีกิเลสนะอย่างหนาแน่นแล้วไม่คิดจะสู้กับกิเลสด้วยนะ ไม่คิดที่จะไปอิสระเสรีภาพจากกิเลสตัณหาด้วยนะคือยอมตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาเลยนะเรียกว่าปุถุปุถุชน ถ้าเป็นกัลยาณปุถุชนเนี่ยก็ยังพยายามต้านกับกิเลสตัณหาบ้างบางทีอยากได้หรือไม่อยากได้อยากมีหรือไม่อยากมีอยากเป็นหรือไม่อยากเป็นเนี่ย นะแต่ถ้าผิดศีลธรรมแล้วเนี่ยยังต้องหักห้ามใจ นะเช่นเห็น นะคู่ครองคนอื่นนะหล่อสวยถูกใจเนี่ยนะอยากแย่งชิงมาเนี่ยผิดศีลข้อสาม นะหรือว่าเห็นทรัพย์สินผู้อื่นแล้วแหมมันอยากได้ นะอยากมาครอบครองก็ไปขโมยเขาไป นะทำสิ่งผิดศีลเงี้ยคือถ้าเกิดใครไม่มีอำนาจต้านทานในจิตใจเลยเนี่ยก็แปลว่ายอมตกเป็นทาสของกิเลสตัณหานะความอยากได้อยากมีอยากเป็น หรือความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นนะหรือว่าความอยากได้ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ที่ผิดศีลธรรมอ่ะนะก็คือครบเลยตกเป็นทาสของกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา เพราะฉะนั้นการสู้กันจริงๆเนี่ยมันสู้ในจิตใจนะหรือจะบอกว่าจิตใจเนี่ยนะเป็นแดนสำคัญเลยล่ะ ที่จะตัดสินว่านะใครจะเป็นฝ่ายชนะนะระหว่างธรรมะกับกิเลส นะถ้าเกิดใครที่ไม่เคยเจริญสติภาวนาจะไม่เคย นะที่จะต่อต้านนะกับศัตรูนะก็คือกิเลสตัณหาเลย ถ้าเราไปสวดมนต์นะบางทีเราจะ ยิ่งถ้าเกิดใครสวดมนต์แปลจะเข้าใจความหมายนะก็คือนะ กิเลสนะเขาเรียกว่าข้าศึกนะของธรรมะเนี่ยนะในบทสวดก็มี นะ ผู้ที่ไกลจากกิเลสเนี่ยมาพระอรหันต์เนี่ยเป็นผู้ที่ไกลจากกิเลสนะผู้ที่ นะกิเลสเนี่ยเข้าถึงไม่ได้นะเพราะฉะนั้นทำไมถึงเข้าถึงไม่ได้เพราะว่าถูกธรรมะนะฆ่ากิเลสทิ้งไปซะแล้วนะ ฆ่าคนนี่บาปฆ่าสัตว์นี่บาปแต่ฆ่ากิเลสนี่ไม่บาปเห็นไหมนั้นพระท่านจึงสอน นะว่าให้ฆ่ากิเลสในจิตใจซะแต่จะฆ่าไงอ่ะ ถ้าเราไม่เคยจะไปต่อสู้กับมันเลยเราไม่เคยเห็นด้วยว่ากิเลสมันเข้ามาครอบงำจิตใจได้อย่างไรเพราะเราแยกไม่ออกว่าอะไรเป็น ดีเป็นชั่วอะไรเป็นกุศลเป็นอกุศลอะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาปเนี่ยมันแยกไม่ออกเพราะว่ามันไม่รู้ว่ามันทำงานยังไงกิเลสตัณหามันเข้ามาครอบงำจิตใจอย่างไรเพราะหาจิตตัวเองไม่เจอไม่รู้ว่าจิตมันทำงานอย่างไรคือมันเกิดปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันเกิดวนนะกิเลสตัณหาครอบงำเรียบร้อยแล้วมันมองไม่เห็น แต่ว่าหน้าตากิเลสตัณหาเป็นอย่างไรนะก็มันเป็นความอยากไม่อยาก อยากในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสอ่ะแล้วอยากแบบนี้มันยังผิดศีลธรรมอีกมันมองไม่เห็น นะเพราะมันมองไม่เห็นจิตมันทำงานอย่างไร ในแต่ละวัน นะใน นะแต่ละชาตินะหรือในตลอดสังสารวัฏบางทีไม่เห็นเพราะตกเป็นทาสนะของกิเลสตัณหานั่นเองนะ อันดับแรกก่อนเลยเนี่ย นะถ้าเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าหน้าตากิเลสตัณหาเป็นยังไงลองฝึกฝนปฏิบัติธรรมกันนะเริ่มเจริญสติภาวนา เอาลองแค่รักษาศีลห้าก่อน นะพยายามสมาทานรักษาศีลห้าเดี๋ยวก็เห็นละ ว่ากิเลสออกมาล่อลวงใช่ไหมอยากจะผิดศีลห้านะอยากจะ ดื่มแอลกอฮอล์กินเหล้าเบียร์อย่างเงี้ยนะมันก็ไม่รู้เหตุผลแหละแต่มันอยากกินน่ะมันเปรี้ยวปากอะไรประมาณนี้นะ นั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นที่จะตีกรอบให้จิตเนี่ยอยู่ใน วิถีทางสายกลางนะศีลสมาธิปัญญาเนี่ยเดี๋ยวเราจะเห็นแล้วกิเลสมันออกมา เอ่อออกมาล่อลวงหลอกลวงแล้วนะออกมาต่อต้านมาสู้กับศีลสมาธิปัญญาละนะเพราะมันอยากจะผิดศีล นะมันอยากจะปีนเกลียวกับศีลนะเพราะว่ามัน ศีลสมาธิปัญญากำลังไปจำกัดกรอบอำนาจของกิเลสตัณหานะไอ้ราคะโทสะโมหะเนี่ย แล้วถ้าเกิดใครสามารถตีกรอบนะไม่ให้กิเลสตัณหามีอำนาจได้เนี่ยคืออยู่ในศีลห้าได้มั่นคงแล้วก็เจริญสมาธิเจริญปัญญาเนี่ย นะทำจนกระทั่งฝ่ายธรรมะเข้มแข็งแข็งแรงนะในโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการน่ะ ธรรมะที่ส่งเสริมไปนะเพื่อการตรัสรู้เนี่ยนะเราก็เจริญอริยมรรคมีองค์แปดประการจนบริบูรณ์ นั่นแหละครับธรรมะจะแข็งแรงพอนะที่จะไปประหารคือไปฆ่ากิเลสนั่นเองฆ่ากิเลสที่ไหนก็ในสมรภูมิรบคือในจิตใจ นะเพราะฉะนั้นใครที่ยังหาจิตใจไม่เจอเนี่ยเพราะว่า มันไม่รู้มันคืออะไรไงจิตใจก็คือ รู้นั่นเองนะตัวรู้คือจิตนะแต่มันอยู่ที่ไหนโอ้โหมันไปทุกที่อ่ะนะ มันก็เกิดที่นู่นดับที่นี่นะรู้ที่ไหนก็ดับที่นั่นน่ะรู้ทางตาก็ดับที่ตารู้ที่หูก็ดับที่หูรู้ที่จมูกก็ดับที่จมูกนะรู้ที่กายก็ดับที่กาย รู้ที่จิตใจมันก็ดับที่จิตใจมันสมรภูมิมันก็คือ ที่จิตใจ ต้องหาจิตใจให้เจอเราก็เห็นถึง นะการต้านทานอำนาจกิเลสตัณหากันนะจากต้านทานจนกระทั่งธรรมะเข้มแข็งแข็งแรงพอก็จะมีอำนาจที่จะไปฆ่ากิเลสได้ประหารกิเลสสังโยชน์สามได้ นะนั่นแหละเขาเรียกว่าดวงตาเห็นธรรม คือเห็นธรรมจำแนกแยกแยะได้ว่าอะไรเป็นกุศลอกุศล อะไรเป็นบุญอะไรเป็นบาป อะไรเป็นสวรรค์นรกนะแล้วก็เข้าใจมรรคผลนิพพานตามความเป็นจริงนะก็จะหมดความสงสัยในพระรัตนตรัยนะเข้าใจโลกตามที่มันเป็นจริงนะเข้าใจว่าขันธ์ห้าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะเข้าใจการถือศีลนะในอริยมรรคมีองค์แปดนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ